ครับสวัสดีครับวันนี้เรา นั่งเรืออีกแล้วนะครับท่าน ปิดทริปวันนี้
ปิดซีซั่นนะครับปิดซีซั่น
นี่มา ปิดทริปมากับโกบอลนะครับ วันนี้
ปิดซีซั่นนะครับ
มีน้องแมนมาด้วยน้องแมน นี่ครับปิดทริปกันเดี๋ยวดูวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า ช่วงนี้มันเย็นแล้วอากาศก็ ไปไหนเนี่ยบอล
วันนี้เราก็ เป็นวันสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับ
ไปไหนกันอ่ะ
ก็จะไปแถว พระราชวังดอนนิ่งโฮมครับ
ไปลองดูใช่ไหม
ได้
หมายนี้เราเคยไปกันยัง
ยังไม่เคยนะครับ
เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวถึงที่หมายแล้วว่ากัน
โอเค
โอ้แต่วันนี้อากาศใช้ได้เลยมีแดดแต่อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
ถึงแล้วครับ ดอนนิ่งโฮม พระราชวังอยู่ทางโน้นเลย
แต่วันนี้มาหาเรือไทเวนะครับนี่โหออกมาก่อนเลย ไทเวมาใครเนี่ยมากับนักเคน โอ้โห สุดยอด เป็นไงได้กี่ตัวแล้วครับนี่มีมานักเคนสวัสดีครับ
3 นิ้วเหรอ พี่เกมสวัสดีครับ ได้ยัง
ไม่ตื่น
ไอ้ยาไม่ไป
เร็วเร็วใหญ่ไหม
แม่งใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
แม่ง
เร็ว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 
ไม่ใช่แม่ง
ตัวเบลอเลยเร็วเร็วเข้า โอ้ยอย่างใหญ่เลยรีบรีบรีบ
เฮ้ยเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวโน่นมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
สำหรับหมายนี้นะ จัดไปแล้วนะครับหนึ่งตัว
โอ้ย ไม่ใช่ของน้าหนุ่มนะ อันนี้ฝากนานๆได้กี่อันนี้ดู ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถึง5 ขีดเปล่าวะ น้องแมนวันนี้
หนึ่งตัว
<laughs> สบายสบาย อ้าวโกบอลนะครับ ปิดซีซั่นสวยงามฮะ2 โล 3
จริงๆแล้วนะฮะ
สุดยอดสุดยอด
อันนี้เท่าไหร่ครับผม
2 โล 3ครับปิดซีซั่นของปีนี้
เบาๆเบาๆใช่ไหมครับ
ปีหน้าเจอกันใหม่นะฮะครับไป อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
ปิดซีซั่นเอาเรือขึ้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ยกคนเดียวได้เลยอะ
ก็น้ำหนักมัน balance น่ะ
อ๋อ เยอะ
โอ้ถึงกับร้านเราแค่ล้นก็พอไหมมีผมหน่อย เอาบาลานได้ไหมไม่เอา balance นะ ก็ เดี๋ยวมาเฮ้ยอะไรไม่ตื่นนะ โอ้โหน้าหนุ่มใส่มุกแป๊ก เอาตกลงไปโดนตัวไหนกันมาวะเนี่ยเต้นกันใหญ่ ได้เว้ย เอเอเอ
ว่าเป็นหนาเมียได้ดิ
อะไรนะ
ว่าเป็นหนาเมียมึงพูดตรงไหม
Han bara, det är, se, låtsas som att bräda den frugan.
Men han hade ju stöttat förra året. Det var
หนานี่แหละกูใจให้เด้ ไอ้น้องตีมาถือข้าวเลย มึงก็เจ้ายากแท้
เออ